ครัวล้านนาสวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำส้ามะแตงกันนะครับเนาะเครื่องปรุงก็มีอย่างมากนะครับง่ายๆนะครับเนาะก็จะมี พริกนะครับพริกหนุ่มก็ได้พริกแดงก็ได้นะครับเนาะ อ่าย่างไฟนะครับหอมแดงย่างไฟนะครับแล้วก็กระเทียมใช้กระเทียมสดก็ได้นะครับแล้วก็มีแตงนะครับ ครับก็มีแตงนะครับเนาะนี่ครับก็จะมีแค่นี้นะครับเนาะ ที่เราจะเอามา ทำนะครับ อ๋อแล้วแหมยางครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับมีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะนี่ครับสะระแหน่นะครับผักดวนนะครับเนาะแล้วก็ น้ำปูครับนี่ก็จะเป็นส้ามะแตงใส่น้ำปูนะครับ <coughs> นี่นะครับส้าแตงใส่น้ำปูนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะโขลกเครื่องก่อนนะครับจะโขลกเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ครับผมก็โขลกเครื่องรวมกันให้ละเอียดก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ กระเทียมพริกอย่างนี้นะครับโขลกโขลกโขลกรวมกันนะครับเนาะให้มันละเอียดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเวลาโขลกกล้ามนะครับเนาะเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ นี่นะครับโขลกจนละเอียดเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับเนาะนี่นะครับ โขลกให้ละเอียดให้เข้ากันให้ พริก กระเทียมนี่นะครับเนาะละเอียดเลยนะครับ เกิดไปดิกๆ นะครับ ครับขอเวลาโขลกให้มันละเอียดกว่านี้แหมสักน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับพอโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ โขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วครับตักใส่ถ้วยไว้เดี๋ยวเราจะมา ขูดแต่งขูดอย่างให้ก่อนเนาะครับเนาะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วครับสักก้ามนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะก่อนเราจะกินเราจะมาขูดแต่งนะครับเดี๋ยวเราจะกินเราแวะสักกำเราแวะมาดูกันใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันใหม่นะครับว่า ขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันครับแป๊บหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวขอเตรียมเครื่องเตรียมอย่างแป๊บหนึ่งครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ นะครับเนาะผ่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการขูดนะครับเนาะ เราจะทำการขูดแป้งก่อนนะครับ ขูดเอาข้างในมันออกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวขอขูดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราจะขูดแบบนี้นะครับเนาะนะครับ ขูดจีนะครับเนาะขูดแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกเข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป มันจะเผ็ดนักนะครับใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ครึ่งหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวชิมดูก่อนครับ นี่ครับใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวขอกดแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับคนเรียบร้อยนะครับใส่น้ำปูลงไปครับ ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวคนน้ำปู คนคนน้ำปูมันละลายให้น้อยก่อนเนาะ เออ
ใช่นะครับ
ไอ้ยัง
วาง
โค้ง นี่นะครับเราก็ใส่น้ำปูลงไปเลยครับนี่ครับ ใส่น้ำปูใส่สะระแหน่ลงไปนะครับเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นะครับ ขอเวลาคนแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาดูครับ โอเคแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่นะครับครับ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมมีคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาชมคลิป เข้ามาชมคลิปต่อไปกันได้นะครับเนาะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส้ามะแตงครับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับ